เขาโทรแจ้งใช่ไหมคะ
แล้ว
เนี่ยผมกำลังอ่านไลน์กลุ่มเนี่ย
ว่าเราอ่ะไลน์ถามคุณครูที่เราก็เลยไม่ตอบเลยว่ากลัวเป็นห้องตัวเอง
คุณครูกำลังแกกำลังยุ่งอยู่ครับประมาณนั้นนะฮะ
ทราบกี่โมงพี่
ผมไม่ทราบนะผมอ่านไลน์กลุ่มมาผมกำลังจะออกไปธุระต่างอำเภอก็เลยไม่ได้ไปแล้วเนี่ย
อ๋อมีรูปไหมอ่ะ
ปืนอะไรครับมีปืนนี่มีลูกดิเด็กเจ็บอยู่โรงพยาบาลเด็กที่เจ็บชื่ออาร์ตี้นะครับที่โดนยิงอ่ะ
เนี่ย เออชื่ออาร์ตี้
จริงเหรอคะลูกหนูชื่ออาร์ตี้นะคะ
เอา
ไปอยู่ชั้น 7
ไม่ครับไม่ห้องเดียวกัน
สี่
คนละห้องใช่ไหม
นะครับ ห้อง
ทับสี่ใช่ไหม
มีสองอาร์ตี้ซ้ำไป
ใช่ไหมคะเพราะว่าแบบ
นะ
ให้น้องมาดูแบบแบบได้ยินมาก็เลยแบบ
ชื่อเหมือนลูกเราด้วย แล้วโรงเรียนเขาว่าไงอ่ะเขาไม่ให้เรา
ไม่มีคำตอบอะไรทุกอย่างครับ
อ้าวผอ.อะไรก็ไม่นั้นเนี่ย
เขาน่าจะอยากปิดข่าวหรือเปล่า
จะปิดนะครับ
เพื่อนเขาอีกทีหนึ่งเหรอ
ชื่ออาร์ตี้ครับ
เมื่อกี้ถามเขาเขาว่าไง
เขาไม่ให้คำตอบแล้วนะครับเพราะว่าจบแล้วจบแล้วว่าจบแล้ว
อ๋อจบแล้วยัง เป็นห่วงเดี๋ยวเราเป็นผู้ปกครองนะ ให้เป็นห่วงเดี๋ยวเราเป็นผู้ปกครองนะ อ๋อน่าจะมีผู้ว่าอยู่ข้างในไหมเนี่ย ต้องอยู่ข้างในเนี่ยอ๋อขอเข้าไปหน่อยนะ โอ้เหรอ ขอแอบถ่ายหน่อยนะ <laughs> นี่อยู่ห้องเดียวกัน
ถ่ายอยู่ที่พี่หมวยป่ะน่ะ
เขาว่าเป็นลูกทหาร
ฮะ
เขาว่าเป็นลูกทหาร
ไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่รู้รายละเอียด
เขาว่าเป็นลูกทหาร
เด็กน้อยยิงกันอ้าว